ครับมื้อนี้มี รถเข้าใหม่นะครับ เอ็ม แปดศูนย์สามศูนย์ ครับ เก่านอก สภาพดีครับพร้อมใช้งานเลยครับ เครื่องเกียร์ปั๊มดีไฮดรอลิกดีครับ รถสวยๆนะครับ บ่มีแตกมีเชื่อมครับ อุปกรณ์ด้านหน้าผ่านหลัง เครื่องเกียร์ปั๊มดีครับโฟร์วินใช้งานได้ปกติครับ แห้งๆเลยครับ เครื่องเกียร์ปั๊มดีนะครับบ่ไอบ่ดัน ยางกับพ่อได้ครับ เครื่องแห้งๆเลยครับ บ่มีแตกมีเชื่อมนะครับ เรือนไม้อยู่ครบครับบ่แตก เกียร์จะเป็นเกียร์ขางนะครับเดินหน้าถอยหลัง ยางก็พอได้ครับ ผ่านเป็นผ่านเจ็ดนะครับ สวยๆครับผ่าน ใส่แห้งๆครับ แห้งๆเลย ว่ามีเชื่อมมีดามครับ นี่กระบอกช่วยยกด้วยครับ สองข้าง ไฮดรอลิกดีครับ ราคาเบาๆนะครับ สนใจโทร ศูนย์ หก สี่ สี่ ศูนย์ สี่ เก้า ศูนย์ หก แปด ครับ ศูนย์ หก สี่ สี่ ศูนย์ สี่ เก้า ศูนย์ หก แปด เอ็ม แปดศูนย์สามศูนย์ ครับ เครื่องเกียร์ปั๊มดี ไปหาใส่งาน ได้รถในราคาถูกๆครับ เดี๋ยวจะรีวิวการทำงานให้ชมครับในช่อง YouTube ครับ เข้าไปเบิ่งในช่อง YouTube ก็ได้ครับ สวยๆครับ พร้อมใช้งานเลยครับไฮดรอลิกดีครับหางบ่กระตุกครับโฟวินใช้งานได้ปกติ เครื่องบ่ไอบ่ดันครับ พวงมาลัย power ขับเคลื่อนสี่ล้อ เครื่องแห้งๆครับ บ่มีรั่วซึมครับรถคันนี้